ใครมีปัญหาอะไรอีก
นมัสการหลวงพ่อ ผมอยาก เรียนถามว่า คนเราทุกคนเกิดมาทำไมครับ
มันเป็นปัญหาที่ พิเศษที่สุดในปัญหาที่ถามว่าเกิดมาทำไม เป็นปัญหาที่พิเศษ คือมันเกี่ยวข้องกับปัญหาอื่นทั้งหมด มันเกิดมาสำหรับให้รู้ว่าเกิดมาทำไม ถ้าไม่ได้เกิดมามันก็ไม่มีทางจะรู้ว่าเกิดมาทำไม มันจะเกิดมาเพื่อจะรู้ว่าเกิดมาทำไม ที่เกิดมาแล้วก็รู้เองที่ว่าเกิดมาทำไม ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ที่โลกมันเต็มไปด้วยปัญหายุ่งยากไอ้เลวทรามนี่ก็เพราะทุกคนมันไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม มันมีปัญหาอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ ถ้าทุกคนในโลกมันรู้ว่าเกิดมาทำไม แล้วมันก็ทำถูกต้องและโลกก็ไม่เป็นอย่างนี้ ปัญหาที่ศาสตราจารย์ทั้งหลายยังไม่รู้นะ ปัญหาที่เกิดมาทำไมเนี่ยปัญหาที่ศาสตราจารย์ทั้งหลายในโลกนี้ยังไม่รู้ เราตอบไม่ได้เว้ย คือเราไม่อยากจะเป็นศาสตราจารย์ด้วย นี่มันจะ4 ทุ่ม เขาจะดับไฟ หรือคน รู้แล้วเขาก็ยังไม่ดับ เจ้าหน้าที่ไฟรู้แล้วยังไม่ดับก็ยังคุยกันอยู่ ใครตอบได้คนนั้นเป็นศาสตราจารย์สูงสุดเนี่ย แต่ว่าเกิดมาทำไมได้ ไม่มีหลักสูตรไม่มีหลักสูตร สอนว่าเกิดมาทำไม มีการศึกษากันมาไม่รู้กี่ร้อยปีกี่พันปีแล้วมันก็ไม่มีหลักสูตรที่สอนว่าเกิดมาทำไม ในโรงเรียนไหนใน มหาวิทยาลัยไหนมันก็ไม่มีหลักสูตร ข้อนี้ ว่าเกิดมาทำไม ปล่อยให้เป็น อิสระ เป็นเสรีภาพแล้วแต่ใครจะชอบ ถ้าถามให้ดีกว่านี้ก็ถามว่าเรา ควรจะคิดว่าเราเกิดมาทำไม จะตอบได้ ตอบได้ดีกว่าที่ถามมันก็ตรงอย่างนั้น มันจะได้เป็นปัญหาทางศีลธรรมขึ้นมา ว่าเราควรจะถือว่าเราเกิดมาทำไม อย่างนี้พอจะตอบได้ ปัญหาทางศาสนามัน กระเดียดไปในทางที่ว่าไม่เกิดดีกว่า แล้วก็สอนไม่ให้มี ความรู้สึกไปในทางที่ว่า เกิด มีเกิดก็มีเราเกิด พอมีเราเกิดมันก็มีตัวตนมีปัญหาของตัวตนมีอะไร แล้วก็เป็นความทุกข์ไปเลย เดี๋ยวนี้เราก็ได้เกิดมาแล้วโดยไม่ใช่เจตนาของเรา มันจะต้องทำอย่างไรต่อไป จึงมีปัญหาว่าเราควรจะถือว่าเรา เกิดมาทำไม ที่แล้วแล้วมา มันก็มีแต่ตอบอย่างกำปั้นทุบดิน ว่าเราเกิดมาเพื่อจะให้ได้ สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ แต่ปัญหานี้มันยังเหมือนกับกำปั้นทุบดินอยู่มาก ถ้าไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราก็ไม่มีทางที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ นั่นเราเกิดมาเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรจะได้ กำปั้นทุบดินตรงที่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ตอบอย่างเอาเปรียบ ถ้าว่าอาศัยหลัก ศาสนามาบังคับกัน มันก็ตอบ ว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการบรรลุมรรคผลนิพพาน นี่คนเขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่อยากจะได้ คนที่เคร่งศาสนาเขาก็ต้อง พูดว่าเขาเกิดมาเพื่อจะนิพพาน แต่ก็ยึดมั่นหลักศาสนา แต่คนทั่วไปก็ไม่สนใจ มันก็ทิ้งไว้เขาไป เลือกเอาเองว่าที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์นั่นคืออะไร ไปหาเอาเอง ตอบอย่างกำปั้นทุบดินไว้ก่อน เพื่อได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ ไอ้ตามความรู้สึกมันเลื่อนได้ ไอ้สิ่งที่ดีที่สุดมันเลื่อนได้ ตามความรู้สึก ของคน ตั้งแต่วัยเด็กทารกขึ้นไปจนถึงวัย สุดท้าย มันเลื่อนได้ ในความรู้สึกว่าอะไรดีที่สุด มันก็เป็นการที่เกณฑ์หรือบังคับให้เด็กๆพลอยเชื่อตามแบบของคนผู้ใหญ่หรือคนแก่ เด็กๆก็ชอบอะไรไปตามประสาเด็กๆดีที่สุดอยู่ที่นั่น ที่เอามนุษย์ พูดสูงสุด พูดถึงที่สุด มันก็ยังมืดมัวเหมือนกัน เกิดมาเพื่อให้ได้พบกับนิพพาน สภาพที่เรียกว่านิพพาน คืออยู่กันอย่างไม่มีความทุกข์เลย ก็ฟังไม่ค่อยถูก แล้วคนสมัยนี้เขาก็พูดว่าเขาไม่มีความทุกข์เหมือนกันเขาไม่มีความทุกข์เลย ทั้งที่เขาเป็นอยู่อย่างนั้นเขาก็ไม่รู้สึกว่ามีความทุกข์ เป็นทุกข์อยู่ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์ ถ้าเราถือศาสนาเราก็ถือหลักศาสนาคำพูดตามหลักศาสนา นิพพานเป็นสิ่งสูงสุด เป็นกลายเป็นเกิดมาเพื่อนิพพาน ถ้าไม่ถือศาสนาถือตามหลัก ชาวบ้านก็เอา ตามแบบชาวบ้าน มันก็เป็นเรื่องหลอกลวงทั้งนั้นเพราะมันยังไม่ถึงที่สุด นี่จะใช้สไลด์ต่อ เราก็จะต้องปิดประชุมแล้วเพราะมัน4 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเขาดับไฟจะลำบาก พูดกับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งว่าให้หาความสุขจากการงาน อย่าหาจากผลงานเลย